คนส่งของมานะครับผมจาก Beading Night หรือ Beading Night เนี่ยไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ มาจากจังหวัดเชียงใหม่ครับเต้า จากเชียงใหม่เนี่ย ตอนนั้นเห็นเขาบอกว่าข้าวสวยมันนอนในบ่อนี้นะครับ มันนอนในบ่อเล็กๆนะครับ ก็เลย Beading Night ก็เลยส่งมาให้นะครับ ดู
ของคุณสุปานีม่วงเปีย
อันนี้ของคุณสุปานีม่วงเปียนะ
เปีย
ม่วงเปียนะครับ ดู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  ไหนบอกไหมบ้า ข้าวเจ้า ข้าวเจ้า อย่ากัด บ่ได้เฮ็ดได้หยอกซื่อๆ นี่ อยากมุดน้ำมันซื่อๆ อันนี้เบาะใหม่ครับ อันนี้เบาะใหม่ เบาะใหม่ ชอบเลย เขาบอกว่าเบาะเก่ามันเล็ก <laughs> เบาะเก่ามันเล็กนะครับ โอ้ นอนด้วยกันเหรอ เอานอนด้วยกันเหรอ อันนั้นได้เบาะใหม่ อยากได้ กระเจ้าก็เลยใจเอาเบาะใหญ่มาให้กู อะไร อะไร อะไร
ก็จะให้พี่บาสนอนอยู่ ทำไมเอามานอนก่อน
เฮ้ย เดี๋ยว
เป็นของพี่บาสนะ
แต่
ดีใจหลาย
เบาะตรงเนี้ยจริงๆ เขาน่าจะส่งมาให้ข้าวสวย แม่นบ่แม่ เขาน่าจะส่งให้ข้าวสวย เพราะว่าข้าวสวยที่ถ่ายลงไปอะ ข้าวสวยมันนอนในเบาะ ในเบาะ
ข้าวสวยนะลูก ข้าวสวยอาบน้ำ
เออ ข้าวสวยมานอนในเบาะ ตอนนี้เก่งกับบาสพาข้าวสวยไปอาบน้ำอยู่ กำลังมาครับผม
พวกนี้ละเรื่องก่อน
พวกนี้ได้เล่นเบาะก่อนเลยพวกเนี้ย
ออกมาเลย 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 เดี๋ยวข้าวสวย
เฮาอยู่นำกันนะ เฮาอยู่นำกันนะ
เดี๋ยวข้าวสวยมาแล้ว
อีนี่บ่ยอมปะเนี่ย อยู่จังได๋ บอกกูแม่
คือมันค่ะแต่
บักกะเจ้าลงบ่ได้ ตัวใหญ่หลาย ส่งเบาะใหญ่ปานใดข้อยก็ลงบ่ได้ดอก ท่านอนมึงนี่เนาะ
ซ่อนหลาย
ของข้าวสวยลูก ข้าวสวยชอบนอนเบาะข้างนอก ลูกจะได้มีที่นอนไง ขอบคุณสำหรับคนส่งนะครับ นี่นี่นี่ จากนี่ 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 เดี๋ยวผมปิดที่อยู่ไว้ก่อน ปิดที่อยู่ไว้ก่อน บ้านเลขที่ นี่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 ครับ จากนี้ครับ
เฮ้ย
Beading Night นะครับผม น่าจะไปซื้อจากที่นี่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาเป็นร้านหรือเป็นส่งมาให้ ถ้าแอดไลน์ก็ Beading Night นะครับผม อ่านถูกหรือเปล่าวะ Beading ได้ ชอบไหมลูก ก็น่าจะชอบแหละ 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 น่าจะชอบแหละครับ เบาะใหม่ ก็คือเดี๋ยวรอข้าวสวยมาดูก่อนว่าข้าวสวยจะนอนไหม เออ ดู อันนี้ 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 อันมึนอะไรนิดหน่อยดิ ออกมานี่เลย ออกมาดู ออกมาเนี่ย เดี๋ยวรอข้าวสวยมา เดี๋ยวรอข้าวสวยมา เดี๋ยวรอข้าวสวยมานะ เออ ประธานเราก็สวยดิ เออ มากมองนี่มาก แม่นมาค้ากันหมด เออ เนี่ย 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 หวงเหรอ หวงไม่ให้ใครอยู่เลยใช่ไหม เอา เจ้า เจ้า อย่าหยอกแฮง เดี๋ยวรอข้าวสวย ข้าวสวยมาถึงนะครับ เดี๋ยวรอข้าวสวยมาถึงก่อน แล้วข้าวสวยมันจะเป็นเบาะนี้จะเป็นของใครนะ จริงๆ เขาน่าจะส่งมาให้ข้าวสวย เพราะว่าข้าวสวยมันชอบนอนขดในเบาะเล็กๆ ตรงเนี้ย เจ้า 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 เฮ็ดน้องแฮงลูกข้านี่ อันนี้ อ้าว ชอบมากอะ ชอบมากอะ เบาะใครวะ เบาะใครวะ โอ้ย เบาะกูแบง เออ นอนเลยลูก นอนเลย เออ นอนเลย ไม่ต้องให้มันนอนด้วย ผู้ใดเห่าวะ ค่ะ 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 เอาไปนอน ไปนอน เบาะใคร ไปเบาะใคร เบาะใคร เบาะใคร เบาะหนูใช่ไหม เบาะหนูไปนอน เบาะหนู เบาะหนู ขึ้นมา เออ เอานอนลง นอนลง นอนลง เออ เอาขอมือ ขอมือ ขอมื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 อ เอาขอมือ ขอมือ อ่ะ เนี่ย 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 เอาขอมือ ขอมือ ขอมือ เอาขอมือ ขอมือ ขอมือ อ่ะ เนี่ย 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 ตื่นใจร้าย อีสวยก็นานมากแต่ว่า อย่ามาแย่งเบาะคืน เลิกดื้อได้แล้ว รอสวยก่อนนะ เดี๋ยวสวยก็มาละ